นี่นะคะเมล็ดปอเทืองนะคะ เมล็ดพืชปรับปรุงดิน อ่าวันนี้แมลีจะมาหว่านปอเทืองนะคะ ที่สวนพอเพียงของครูหยา นี่ฮะน้องเห็น ต้นกล้วยนะคะ ข้างหลังก็เป็นสระน้ำนะคะ หว่านดูนะคะเผื่อว่า ดินจะดีขึ้นนะคะเพราะว่า รู้สึกว่าดินจะ จืดๆนะคะ สีซีดๆงั้น ไม่ค่อยมีปุ๋ยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนยางพารานะคะแต่ว่า มันตายไปเยอะนะตรงนี้ก็เลยว่างเอาไว้ ปีที่แล้วก็หว่านข้าวนะคะ เป็นแปลงเล็กๆนะคะ ก็แม่ลีแหละคนหว่านนะคะสมัครพรรคพวกสมาชิก ไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แม่ลีก็เป็นเกษตรกรมืออาชีพนะคะ เห็นสวยๆอย่างนี้นะคะทำงานเกี่ยวกับการเกษตรเก่งมากค่ะ ตรงนี้ก็จะมีต้นมะม่วงอยู่หนึ่งต้นนะคะปลูกหลายปีแล้ว แต่ก็ยังแกรนๆอยู่แค่นี้แหละ แต่มีดอกนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าดินไม่ค่อยสวยนะคะดินไม่ค่อยดี ไม่ค่อยมีปุ๋ยนะคะ หลังการเก็บเกี่ยวนะเนี่ยยังเห็นฟางอยู่นะคะ
ไม่พอเลยค่ะพันต้องไปเอาอีกสองกิโล
นี่นะคะ กล้วยสวนพอเพียงของเรา แบ่งนกรับประทานนะคะ
นี่ค่ะ ปอเทือง เป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ ก็จะหว่านนะคะ มัน ทนมาก กับ ดิน ถึงแม้ไม่มีน้ำ พอตอนกลางคืนก็มีน้ำค้างขึ้นนิดหนึ่ง ปอเทืองก็จะอยู่ได้อย่างสบายค่ะ เป็นพืช ที่ทนแล้งได้ดีค่ะ
พอใจไหมคะ
พอใจแล้วค่ะ
พอใจได้อะไรคะ
เรื่องการปลูกปอเทืองค่ะ
ปลูกแล้วดียังไงคะ
ดีต่อดินนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์ ถ้าเราจะเอาเมล็ดไว้ก็ได้ เพาะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณแม่ลีไม่เอา เอาปุ๋ยค่ะ
รอบนี้เอาปุ๋ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คาดว่าปีนี้ ดินก็จะดีเนาะ
ดินก็จะร่วนซุยค่ะ ดีมากๆเลย
อ่าข้าวว่าได้ผลผลิตเพิ่มแน่นอน
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่พาชม
ไม่เป็นไรค่ะ บ๊ายบาย